คุณบุ๋มกับคุณต๋องค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุการดาวัฒน์น้ำอ้อม ชื่อเล่นชื่อบุ๋มค่ะ ก็เข้ารอบนะคะ มารอบชิงชนะเลิศก็ด้วยผลงานเพลง2รุม1ของพี่ครีมอาสยามค่ะ
สองรุมหนึ่ง ฉันโดนจับตรึงแล้วโยนบ่อบึงที่มันมืดมน
คุณตาคุณยายคุณป้านะอาแถวบ้านดูกันเพียบแล้วก็รู้จักค่ะจำได้ไปที่ไหนบางทีก็มีคนทักว่าเคยเห็นออกช่อง 8อะไรอย่างเงี้ย แต่ก่อนหนูชอบฟังเพลงชอบดูนักร้องชอบดู MV ก็เริ่มจากถือกระเป๋าให้นักร้องด้วยค่ะเคยเป็นแดนเซอร์สมัยมัธยมมีงานร้องเพลงก็ไปร้อง
ทำอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้อยู่ใกล้ไมค์ที่สุด
เป็นเพลงที่ร้องยากมากๆ เพราะว่าเป็นเพลงที่ศิลปินก็เพิ่งได้รับรางวัลยอดเยี่ยมแห่งปีมาด้วย
ฉันโมโหนะที่เธอมาลุมฉันเขาแสดงออกมาหมด
ท่อนที่ยากอ่ะทุกคนรู้เลยว่า กำลังฟังอยู่ว่าท่อนที่ยากน้องจะร้องเป็นยังไงและน้องก็ร้องได้
ท่อนแยก
ซ้อมมากกว่ารอบเดิมนะคะ ก็เตรียมตัวมาดีค่ะ แล้วก็คิดว่าเพลงนี้นะคะ ที่นำมาร้องเพลงใครจะไม่เจ็บก็มั่นใจเต็มที่ค่ะ เพราะว่าหนูก็เตรียมตัวมาดีเช่นกันค่ะ
ใครจะไม่เจ็บแต่มันเก็บเอาไว้ในใจ เมื่อได้รู้ถ้ามีคนใหม่ น้ำตาในใจก็หลั่ง ต้องตีหน้าหลอกทั้งที่ยังช็อกกับความผิดหวัง เพราะไม่อยากไปขัดขวางหนทางรักเธอกับเขา ไม่เป็นไรหรอกบอกส่งท้ายก่อนเธอจะไป ไม่มีเธอฉันก็อยู่ได้ หายใจอย่างแรงเหมือน เก่า ไม่ต้องกังวล เป็นห่วงกับคนที่เธอไม่เอา ขอให้เธอรักกับเขา ยืนยาวกว่ารักกับฉัน ปากบอกทนได้ แต่ใจ ร้องไห้ ไปแล้ว ความช้ำเข้าแถวต่อท้ายความทรมานโบกมืออำลาแต่ใจร้องว่าอย่าไปจากฉันส่งยิ้มให้แต่ใจยังสั่นเดียวได้หวั่นไหว สับสน ใครจะไม่เจ็บแต่มันเก็บเอาไว้ในใจ อดทนไว้ไม่ยอมร้องไห้ ร เธอเดินไปให้ พ้น ทั้งที่จริงๆคนถูกเธอทิ้งมันสุดจะทน ก็คนรักกันทั้งคน นอกใจ ใคร จะไม่ เจ็บ